สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Tann Healing Tarot นะคะ กลับมาพบกับตาลอีกเช่นเคยในช่วงดวงประจำเดือนค่ะ ห่างหายไปหลายเดือนเลยนะคะ มีใครคิดถึงกันบ้างเอ่ยเนาะตาลก็ได้มีเทคนิคใหม่ๆนะคะนำมาใช้ในการทำนายดวง ประจำเดือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ฟังแล้วชอบแล้วตรงหรือไม่ตรงอะไรยังไงเนี่ย สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ตาลจะได้นำไปพัฒนาให้ช่องเนี่ยดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ ช่วงนี้ฝนตกหนักมากๆนะคะ ก็อาจจะมีเสียงฝนแทรกเข้ามาในคลิปบ้างนะคะ ค่อนข้างหนักจริงๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ท่านที่เกิดวันจันทร์เลยนะคะ ตาลขอเช็คพลังงานโดยรวมก่อนนะคะว่าท่านที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปที่ไหนหรือเปล่านะคะ ในบางท่านเนาะอาจจะเดินทางไปเกี่ยวกับเรื่องการงานก็ได้นะคะ หรือว่าจะเดินทางไป พูดคุยพบปะสังสรรค์กับสังคมนะคะ อาจจะเดินทางไปกับคู่รักไปกับแฟนอะไรแบบนี้ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเดินทางไปเพื่อที่จะพบปะพูดคุยกับ คู่ค้าคู่สัญญาได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ เกี่ยวกับสายงานเนาะ อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่ามีคนให้ความสนใจเราค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เป็นที่ชื่นชอบ อ๋อ โอเค เห็นเนาะ พอ โอเค ได้ไหมเอ่ย โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะว่า ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย ท่านที่เกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค กำลังมองถึงอนาคตอยู่กันหรือเปล่าเอ่ยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อนะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์เนาะในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยจะมีงานอะไร ใหม่ๆเข้ามานะคะ อาจจะไม่ใช่งานใหม่หรอกแต่เป็นงานที่เราได้คิดได้วางแผนมาแล้วล่วงหน้าสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยก็มีการที่ได้ลงมือทำไปแล้วด้วยซ้ำนะ แล้วก็กำลังมองถึง ผลประกอบการของงานชิ้นนี้มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะค่อนข้างเหนื่อยเนาะในการหาเงินนะคะ แต่มองว่าหาได้ไหมหาได้นะคะ สามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่เนี่ยได้นะคะในช่วงเดือนนี้เนาะค่อนข้างที่จะเหนื่อยแต่ว่าเรื่องการเงินก็จะ ไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะ มันจะสามารถที่แบบมันต้องต่อสู้ฟันฝ่าเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่ง เงินทองที่คุณต้องการนะคะถ้าเกิดว่าในช่วงนี้เนี่ยมีโปรเจกต์หรือว่ามีการทำอะไรใหม่ๆนะคะ จะได้รับคำปรึกษาหรือว่าจะมีคนเก่าคนแก่เนาะไม่อาจจะไม่ได้คนแก่แต่ว่าเป็นคนเก่าที่เราเคยมีการพูดคุยกันมาก่อนมีปฏิสัมพันธ์กันมาก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็น ในที่ทำงานเก่าหรือว่าเป็น คนที่เราเคยพูดคุยกันมาก่อนเคยเจอเคยปะหน้ากันมาบ้างแล้วนะคะอาจจะกลับมาเป็นกัลยาณมิตรกันที่ดีในช่วงเวลานี้เนาะในช่วงเดือนตุลาแล้วก็อาจจะมีการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอะไรที่ดีได้นะคะเป็น connection ที่ดีในระดับหนึ่งเลยเนาะถ้าเกิดว่าคุณต้องการความช่วยเหลือหรือว่าต้องการคนที่จะเข้ามา support คุณไม่ว่าจะทางด้านความคิดจิตวิญญาณเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยสามารถไปปรึกษาเขาเหล่านั้นได้นะคะคุณอาจจะแบบเอ๊ะถ้าไปคุยกับเขาเขาจะ ช่วยเหลือคุณเหรออะไรแบบเนี้ยลองไปคุยดูก่อนนะคะเพราะยังไงเขาก็รอที่จะช่วยเหลือคุณนะอย่างที่ตาลบอกเลยว่า ในช่วงเดือนตุลาเนี่ยคุณจะได้พบเจอกับกัลยาณมิตรหรือว่าได้รับ connection อะไรที่มันค่อนข้างที่จะดีแล้วก็โดดเด่นด้วยนะคะในอาจจะมาจากการที่เกี่ยวกับทางสายงานก็ได้นะคะเนาะทางด้านครอบครัวไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะค่อนข้างอาจจะมีการวางแผนไป เดินทางกันท่องเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ได้นะคะค่อนข้างที่จะ happy นะคะส่วนทางเรื่องบริวารเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เราจะต้องใช้เงินไปกับบริวารค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเป็นช่วงที่แบบว่าบริวารเนี่ยแบบการเงินอู้ฟู่อะ เนาะก็ เผลอๆ นะคุณอาจจะได้แบบมีการวางแผนหรือมองผลประกอบการของสิ่งที่คุณได้ลงทุนกับ คนที่เป็นบริวารของคุณก็ได้นะคะคนสัตว์สิ่งของอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเนาะมันอาจจะมีผลต่อยอดหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาแบบ happy อะเออแล้วคุณจะต้องแบบคุณจะได้เห็นอะไรที่มัน feel happy มากขึ้นนะคะในช่วงเดือนนี้เนาะ อุปสรรคในช่วงเดือนตุลาคมที่คุณจะเจอนะคะ มันจะเป็นเรื่องของการที่คุณเนี่ยมัน โดดเด่นเกินไปนะคะ อาจจะทำให้คนอย่างที่บอกเนี่ยคือมันมีความโดดเด่นน่ะไม่ใครใครเขาก็หันมามองคุณนะคะ อาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ย แบบ <laughs> มีคนมองแต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าจะใส่ร้ายป้ายสีอะไรแบบนี้นะแต่อาจจะถึงแบบเป็นแค่คนเขาจะมามองคุณน่ะว่าคุณเด่นดังเกินไปหรือเปล่าประสบความสำเร็จมากเกินไปหรือเปล่านะคะหรือแม้กระทั่งเนาะคุณน่ะเป็นคนที่การที่เราเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นคนรู้จักในวงกว้างเนี่ยก็อาจจะทำให้เราอะเดือดเนื้อร้อนใจได้ในบางสิ่งบางอย่างบางท่านที่เกิดวันจันทร์อาจจะเป็นคนที่introvert เนาะแล้วพอเวลาที่เราแบบ มีคนรู้จักเราเยอะแยะมากมายมีคนเข้ามาคอยคุยเข้ามาคอยแบบสนใจเรามองเราเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกแบบ หงุดหงิดเนาะหรือว่าแบบไม่เป็นตัวของตัวเองอะไรแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะต้องแบบมี safe zone ของตัวเองนิดหนึ่งเนาะหรือบางท่านเนี่ยก็เป็นในประมาณที่ว่า ไม่ออกไปสู่สังคมอะเก็บตัวเงียบๆรู้สึกเข้าถึงยากอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้ การงานของคุณที่คุณกำลังพยายามทำหรือว่ากำลังจะไปติดต่อ กับคนที่เป็น connection ของคุณหรือว่าคู่ค้าคู่สัมพันธ์เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณ ไม่ ยังปิดกั้นตัวเองนะยังไม่เปิดให้เขามากเนี่ยมันอาจจะทำให้การเข้าถึงตรงนี้เนี่ยในการที่จะมาร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยอาจจะมีติดขัดได้นะคะ ในส่วนของ เรื่องคู่รักคู่ครองเนี่ยเดี๋ยวตาลจะเปิดไพ่แยกให้นะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วแล้วก็สำหรับคนที่ ยังไม่มีคู่นะคะจะมีแนวโน้มคนเข้ามาไหมอะไรยังไงเนาะโอเคทีนี้มาดูกันนะคะในทางด้านสุขภาพเนี่ยอยากจะบอกว่า อยากจะให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะในการ เดินในการท่องเที่ยวไม่ว่าจะไปแบบขึ้นเขาลงห้วยหรือว่าเดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะแม้กระทั่งแบบเดินอยู่หน้าบ้านเดิน ขึ้นบ้านอะไรแบบเนี้ยอยากจะให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะอาจจะเดินสะดุด ขึ้นมาได้เจ็บเข่าเจ็บขาอะไรนี้มีโอกาสเป็นไปได้นะคะอย่าประมาทเนาะเดินก็มองทางบ้างนะคะมองพื้นมองอะไรแบบนี้นิดหนึ่งนะ ในเรื่องการงานนะคะอย่างที่ตาลบอกไปเลยว่า สิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่นะคะคุณ อาจจะได้เห็นผลประกอบการของ งานชิ้นนั้นหรือธุรกิจนั้นที่คุณได้ลงทุนไปแล้วเนี่ยนะคะแต่แน่นอนมันจะต้องมีสิ่งที่คุณจะต้อง กลับมาให้คุณแก้ไขนะคะแล้วซึ่งตัวคุณเองเนี่ยจะแก้ไขปัญหาได้นะอย่างที่ตาลบอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์เดินทางไปติดต่อเจรจาในทางด้านธุรกิจหรือว่างานของคุณนะคะแต่คุณน่ะจะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้นะคะถึงแม้ว่าจะมีติดปัญหานิดเล็กๆน้อยๆนะ หรือบางท่านก็อาจจะบอกว่าอุ๊ยฉันไม่ได้ติดปัญหาเล็กน้อยนะปัญหามันดูใหญ่โตมากๆเลยเพราะว่า The World นะคะบางท่านพบเจอกับปัญหาที่ยิ่งใหญ่ปัญหาที่มันดูแบบอาจจะเป็นปัญหาในการดีลงานระดับ ใหญ่โตระดับประเทศระดับโลกอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่คุณน่ะจะแก้ไขได้เพราะคุณน่ะมีมุมมองมีทัศนคติที่ กว้างกว้างไกลนะคะและสิ่งตรงนี้แหละจะทำให้คุณน่ะมี passion มีแรงผลักดันที่ทำให้คุณน่ะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆตรงนี้ได้นะคะส่วนทางด้านโชคลาภนะคะถ้าถามว่ามีโชคลาภไหมตาลยังมองว่า โชคลาภยังไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะคะเป็นพลังงานที่คุณน่ะจะต้อง ทำมาหากินด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณเองนะคะ แล้วก็สำหรับบางท่าน ท่านใดที่เป็นสายมูเอาอย่างงี้ดีกว่าเนาะก็อาจจะไป กราบไหว้ขอพรทำบุญนะคะกับวัดกับวากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะหรือว่ากับสัตว์อะไรอย่างเงี้ยได้เช่นเดียวกันนะคะก็จะทำให้ภาพรวมของคุณในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย เป็นไปในทิศทางที่ ชิลๆสบายๆนะคะสิ่งที่มันยากก็คือการทำงานนั่นแหละซึ่งใครๆทุกๆคนก็ต้องทำงานเพื่อที่จะหาเงินอยู่แล้วกันทุกคนนะคะตาลก็ขอเป็นกำลังใจให้เนาะให้แบบว่าให้มันเหนื่อยน้อยที่สุดแล้วกันนะคะโอเคมาดูกันนะคะว่า สำหรับเรื่องความรักเนาะเอาคนที่มีคู่รักคู่ครองก่อนแล้วกันเนาะ ความรักในช่วงเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับท่านที่มีคู่แล้วนะคะ โอ้โฮมีการวางแผน มีการจะเซอร์ไพรส์ให้ของถูกอกถูกใจของกำนัลอะไรแก้วแหวนเงินทองอะไรแบบนี้หรือเปล่าเออ นะบางคนก็ชวนกันไปเข้าวัดฟังธรรมนะคะ Hermit ขึ้น นะ5ถ้วยขึ้นมานะคะโอเคสำหรับใครที่ มี คนรักคู่ครองอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีความแบบนิ่งๆกันไปไม่ได้คุยกันมากมายแบบต่างคนต่างอยู่นะอยู่กันคนละมุมอะไรแบบนี้มีการงอนกันเกิดขึ้นนะคะลองหันกลับมาพูดคุยกันดูนะอะไรที่มันผิดอกผิดใจกันมาเคลียร์มาคุยกันให้ดีนะคะหลังจากที่แยกย้ายกันไปสงบสติอารมณ์กันแล้วนะอาจจะมีการซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆมาง้อมาอะไรอย่างงี้ได้นะคะไหนดูซิถ้าเกิดว่าให้แบบมีเอาของมาง้อเนี่ย จะโอเคไหม Page of Pentacles ก็โอเคนะ เขาก็แบบว่าดูแบบฉันก็ได้ของมีค่ามีราคาอยู่นะ โอเคนะคะสำหรับคนมีคู่เนาะอย่างที่บอกเลย ถ้ามีอะไรที่ผิดใจกันก็เคลียร์กันนะคะ อาจจะมีพาชวนไปกินข้าว พาไปซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยให้ เพื่อที่จะ ง้อนะคะ ก็จะคืนดีอยู่ สำหรับคนโสดนะคะ อุ๊ย สำหรับคนโสดนะในเดือนตุลามีเกณฑ์ที่จะได้ พบเจอใครพลังงานอะไรเข้ามาในช่วงเดือนตุลาคมนี้ไหมคะสำหรับคนโสดด้านความรักเป็นยังไง Four of Swords <chuckles> พักก่อน Queen of Pentacles แล้วก็ Four of Pentacles นะคะสำหรับคนโสดนะในช่วงเดือน ตุลาคมนะคะภาพรวมเนี่ย บอกเลยว่าพักก่อนนะคะอาจจะเป็นคนที่เพิ่งโสดกันมาหมาดๆก็ได้นะ สำหรับคนที่เพิ่งโสดมาหมาดๆตาลรู้สึกว่าคุณยัง ปิดกั้นตัวเองนะยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับให้กับพลังงานใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นพลังงานเก่าเข้ามาง้อหรือว่าเป็นพลังงานใหม่ที่จะเข้ามาคุณยังไม่เปิดรับเลยนะคะหรือใครที่โสดมานานแล้วก็ยังห่วงเนื้อห่วงตัวอยู่ยังแบบอยู่คนเดียวได้อยู่ชิลๆได้นะคะอยู่กับเงินอยู่กับทองอยู่กับ กิจวัตรประจำวันของตัวเองนะคะพลังงานก็จะประมาณนี้เนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าฟังแล้วชอบแล้วใช่อะไร เป็นยังไงกันบ้างคะพลังงานสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะสิ่งที่ต้องระวังก็ตาลเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพเนาะการเดินนะคะระมัดระวังนิดนึงนะคะอุบัติเหตุอะไรแบบนี้อาจจะทำให้ขาหักเจ็บเข่าเจ็บขาอะไรแบบนี้ได้นะคะส่วนเรื่องอื่นเนี่ยตาลก็ไม่ได้เป็นกังวลนะคะค่อนข้างหน้าไพ่นี่คือเป็นไปในทิศทางที่ แฮปปี้ซะส่วนใหญ่นะคะ 70-80% เลยเนาะตาลก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านที่เกิดวันจันทร์ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ขอให้งานดีเงินปังความรักแฮปปี้ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้ตาลต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ